สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดนครพนม เป็นองค์กรที่มีสมาชิกเครือข่ายแม่บ้านสาธารณสุขอยู่ทุกอำเภอ มีเป้าหมายและกิจกรรมการดำเนินงานสนับสนุนนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้แกนนำของทันตแพทย์หญิงวิภารัตน์วรหารประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดนครพนมและคณะ ได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำร่องในพื้นที่บ้านพึ่ง อำเภอเมืองนครพนม โดยสามารถทำให้เด็กกลับมามีพัฒนาการสมวัยร้อยละ แปดสิบเก้าจุดศูนย์สอง และมีการส่งต่อแก้ปัญหาเด็กล่าช้าร้อยละ สิบจุดเก้าแปด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ขยายพื้นที่ดำเนินการเพิ่ม ห้า อำเภอ คืออำเภอนาแก อำเภอเรณูนคร อำเภอธาตุพนม อำเภอโพนสวรรค์ และอำเภอบ้านแพง มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในชุมชนให้มีส่วนร่วมในด้านการดูแลหญิงตั้งครรภ์และส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็กในชุมชน สอง เพื่อให้หญิงตั้งครรภ์ได้รับความรู้และทักษะในการปฏิบัติตัว เพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยแม่และส่งเสริมพัฒนาการทารกในครรภ์จนถึงหลังคลอด สาม เพื่อให้ผู้ดูแลมีความรู้ความเข้าใจในการใช้สมุดประเมินพัฒนาการได้รับการกระตุ้นแก้ไขและส่งต่อทันท่วงที และ สี่ เพื่อส่งเสริมบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุและภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสุขภาพและเลี้ยงดูได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคปสอ อสม อปท ชมรมผู้สูงอายุเทศบาล ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้สูงอายุเด็กในศูนย์เด็กเล็ก สี่ร้อยแปดสิบสอง คน หญิงตั้งครรภ์ หญิงหลังคลอด สามสิบ คน ผู้ปกครอง ผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี เป็นกลุ่มเป้าหมายและเครือข่ายดำเนินการ โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง อบรมผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์หรือหญิงหลังคลอดและผู้ปกครอง ผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี ในการเข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ในเรื่องการดูแลสตรีขณะตั้งครรภ์ โภชนาการ การคัดกรองพัฒนาการเด็ก การส่งเสริมพัฒนาการเด็ก การทำของเล่นเด็กจากวัสดุธรรมชาติ การเล่านิทาน สอง ผู้สูงอายุและผู้ปกครอง ผู้เลี้ยงดูเด็กจัดทำกิจกรรมในครอบครัวโดยการส่งเสริมสุขภาพพัฒนาการประเมินพัฒนาการเด็กด้วยแบบคัดกรอง ดี เอส พี เอ็ม ตามช่วงวัย หากสงสัยพบว่าเด็กมีพัฒนาการล่าช้าให้ส่งต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อประเมินติดตามและส่งต่อโรงพยาบาลแม่ข่ายต่อไป สาม ผู้สูงอายุออกเยี่ยมแนะนำการปฏิบัติตัวหลังคลอดจับคู่บัดดี้เพื่อนซี้ต่างวัยใส่ใจหญิงตั้งครรภ์สร้างขวัญและกำลังใจในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หกเดือนสู่พัฒนาการที่สมวัย ประชุมนำเสนอผลการดำเนินงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนในระดับจังหวัด ผลการดำเนินงานในหญิงตั้งครรภ์ สามสิบ คนมีเด็กที่คลอดจากหญิงตั้งครรภ์ที่เข้าร่วมโครงการ ยี่สิบสาม คน พบว่าเด็กมีพัฒนาการสมวัยตามเกณฑ์ทั้งหมดคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผลการดำเนินงานในเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปีจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสอง คน ได้รับการคัดกรอง สี่ร้อยแปดสิบสอง คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการคัดกรองพัฒนาการสมวัยครั้งแรก สาม ร้อยหกสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสามสอง พบเด็กสงสัยล่าช้า หนึ่งร้อยสิบเก้า คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหกแปด เด็กสงสัยล่าช้าได้รับการติดตามกระตุ้นพัฒนาการ หนึ่งร้อยสิบเก้า คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และกลับมาสมวัยหลังกระตุ้นตามเกณฑ์กลับมาสมวัย หนึ่งร้อยเจ็ด คน กระตุ้นด้วย ที อี ดี เอ โฟร์ ไอ สิบสอง คน สรุปเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปีที่ได้รับการคัดกรองและกระตุ้นพัฒนาการกลับมาสมวัย สี่ร้อยแปดสิบสอง คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการดำเนินงานดังกล่าวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนและเกิดแกนนำในชุมชน เกิดความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายให้คำปรึกษาที่ชัดเจนทั้งระดับโรงพยาบาลและตำบล จนเกิดนวัตกรรมดังนี้ หนึ่ง ตุ๊กตาปุ๊กลุกปลุกพัฒนาการเด็กผู้ไทย ซึ่งมีแนวคิดในการผลิตตุ๊กตาเพื่อต้องการให้ผู้ปกครองประหยัดและเด็กได้เล่นของเล่นจากวัสดุธรรมชาติผ้าพื้นเมือง สอง ปราชญ์อาวุโสแพงเด็กน้อยในชุมชน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดูแลเด็กปฐมวัยในชุมชน สาม คู่มือส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการเด็กปฐมวัยโดยครอบครัวและชุมชนมีส่วนร่วม สี่ จับคู่บัดดี้เพื่อนซี้ต่างวัยใส่ใจหญิงตั้งครรภ์เป็นการจับคู่ผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์ให้ผู้สูงอายุออกเยี่ยมแนะนำการปฏิบัติตัวหลังคลอด ทำให้เกิดความยั่งยืน การขยายผลการดำเนินงานต่อในอนาคตดังนี้ หนึ่ง สร้างเครือข่ายในกลุ่มชมรมผู้สูงอายุในการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาท้องถิ่น ในด้านการส่งเสริมสุขภาพสตรีตั้งครรภ์และเด็กปฐมวัย สอง จัดทำคลังความรู้ด้านของเล่นส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆภายใต้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และ สาม มีการขยายผลการดำเนินการสู่เด็กอนุบาลโรงเรียนประถมศึกษาต่อไป